สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมปิดอัปเดตแล้วนะครับผม หรือเปล่าวะ <laughs> ยังไม่ได้เช็คนะผม น่าจะปิดไปแล้วนะ ตั้งแต่ 7 โมงนะฮะ สิ่งที่จะมาในวันนี้หลังเกมปิดก็คือที่มาแน่ๆเลยก็คือ Iconic Moment Arsenal นะผม ก็จะมี 3 คนนะฮะ มีเบิร์กเคม นะผม มีเบิร์กเคม มีปิเรส มีเปิร์ตีนะฮะ 3 คนนี้ ใครจะให้ผมเปิดก็ส่งรหัสมาได้เลยนะครับผม <laughs> ก่อนเกมเปิดนะ ส่งมาก่อนเกมเปิดนะผมให้คุยกันในแชทนะฮะ ทักแชทมานะครับผม แล้วก็มีอีเวนต์นะผม Worldwide Club Tour คันนี้ก็ คูณ 2 นะฮะ Worldwide ไม่ใช่ดิ Worldwide Club Challenge นะผมแจกโกบอลนะฮะ แจกโกบอล แล้วก็ Open Challenge GP 150,000 GP นะฮะ แล้วก็ Worldwide Club Tour ครับผม อันนี้คูณ 2 นะ เก็บสูงสุด 13,000 แต้มนะผม จะได้เทรนเนอร์ 4 ดาวคูณ 2 นะฮะ อันนี้ ก็หมดแล้วนะผม ยูโรผมว่านะ ยูโรนะ น่าจะมาแค่เกมคอนโซลนะ ผมว่า น่าจะมาแค่เกมคอนโซลนะ PC อย่างเงี้ย เราดูเลย เตรียมเลย PC มาแน่ๆนะฮะ แต่ mobile เนี่ยก็ประมาณแค่นี้แหละนะผม แล้วก็จะมีบอลดำ มีแจกบอลดำครับผมนะฮะ ที่โคนามิบอกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีแจกบอลดำในวันนี้นะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะวันนี้ Iconic Moment นะผมก็มี 150,000 GP มีโกบอล นะฮะ มีบอลดำ มี Special Trainer นะผม อันนี้ Event Tour อีกนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ยูโรก็น่าจะรอต่อไปสำหรับ mobile นะฮะ อาจจะยังไม่มาวันนี้ แต่อาจจะเป็นวันจันทร์นี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ปะล่ะ <laughs> นะผม โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วครับผม นี่ก็คือสิ่งที่จะมาหลังเกมปิดนะครับผม โอเค นะฮะ ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.